ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขงั้นดูสิเนี่ยตอนนี้ฉันต้องมาเลี้ยงลูกให้ชาวบ้าน ชีวิตฉันทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันแย่ไปหมดเลย มองกุฏิของตัวเองมองไปมองมา สายตาก็ไปปะทะเข้ากับแมวตัวนั้นพอดี เลยรำพึงขึ้นมาว่าเพราะแกทีเดียวนั้นนางแมว ชีวิตฉันถึงยุ่งได้ขนาดนี้ แมวก็ขานรับเมียว เพราะแมวตัวเดียว พระรูปหนึ่งเสียผู้เสียคน สะท้อนว่าอะไร ชีวิตคนนั้นถ้าปล่อยให้คิดฟุ้งซ่านนะ ชีวิตมันกำลังไปของมันดีๆถ้าคิดไม่เป็นตะเลิดออกนอกทางเลย นี่คือตัวอย่างการคิดฟุ้งซ่าน เช่นเดียวกัน เหมือนกับ ผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันมากวันหนึ่งเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ที่ถนนราชดำเนิน คุยกันเฮ้ย ถ้าฉันซื้อลอตเตอรี่นะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะซื้อรถเบนซ์ เอาระดับห้าล้าน เพื่อนอีกคนก็บอกว่า แล้วรถของแกเนี่ย จะให้ฉันนั่งไหม เพื่อนก็บอก แกจะนั่งรถฉันได้ไง แกก็ต้องหัดซื้อรถเองสิ ก็ได้อ่ะงั้นฉันก็จะซื้อลอตเตอรี่เหมือนแก ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะสร้างถนนว่ะ เอาให้ เจ๋งที่สุดเลย แล้วก็สร้างทางด่วนด้วยเก็บตังค์ แกสร้างทางด่วนใช่ไหม ใช่ ทีนี้ รถเบนซ์ของฉันเนี่ยมันวิ่งผ่านทางด่วนแกได้ปะ เรื่องอะไรฉันจะให้รถแกมาวิ่ง ทำไมแกไม่ให้วิ่งวะเอ้า ก็แกอยากไม่ให้ฉันนั่งรถแกทำไม เอ้าพูดงี้ก็สวยสิ เอาไงก็เอากันสิวะ สักพักเดี๋ยวต่อยกันพวกเลย เลือดกบปาก คนขายลอตเตอรี่วิ่งมาห้าม พี่ใจเย็นๆก็ได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ก็ไอ้หมอเนี่ยมันไม่ให้ฉันนั่งรถมันอ่ะ ก็มันน่ะสิไม่ให้ฉันเอารถไปวิ่งบนถนนมันอ่ะ แล้วรถคุณอยู่ไหน ยังไม่ได้ซื้อ ถนนคุณอยู่ไหน ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลย นี่คนขายก็ต้องถึงกับสังเวชเพราะอะไรความคิดฟุ้งซ่านอ่ะ คุณโยมเห็นแล้วยัง มนุษย์นี่มันเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน อาตมาเคยเจอวัยรุ่นคนหนึ่งที่มาทำสังฆทานกับอาตมา น้ำหูน้ำตาไหล อาตมาถามว่าทำไมน้ำตาไหลล่ะลูก อกหักครับพระอาจารย์ อกหักยังไง แฟนบอกเลิกเหรอ ไม่ได้บอกเลิกอะครับ แต่ว่าผมจีบเขาข้างเดียวมาครึ่งปีละ แล้วยังไงต่อ วันหนึ่งผมมาค้นพบความจริงว่าเธอมีแฟนแล้วอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมันอกหักไปแล้ว นี่ขนาดผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ถึงขั้นทำสังฆทานนะ คิดดูสิ และยังปากดีนะคุณโยมนะ บอกอาตมาว่าผู้หญิงคนนั้นชวดโอกาสเจอคนที่ดีที่สุดไปแล้ว นี่สะท้อนความคิดที่ฟุ้งซ่านไม่ได้ผลอะไร ฉะนั้นถ้าเราจะคิด ต้องคิดให้เป็น จะคิดให้เป็นก็ต้องคิดเชิงบวก แต่ก่อนจะคิดเชิงบวกก็จะบอกวิธีคิดเชิงลบก่อน วิธีคิดเชิงลบก็คือ คิดแล้วตัวเองแย่ คิดแล้วคุณภาพชีวิตไม่ดี คิดแล้วต่ำต้อย คิดแล้ว มองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย คนที่คิดในเชิงลบอย่างนี้นะ ไปอยู่ในที่ไหนก็ทำให้อะไรอะไรมันแย่ลง เช่น เรามาอยู่ที่นี่ โอ้โหนั่งรถจากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าคิดลบเนี่ยก็จะมองว่า มันเป็นกรรมของฉัน นั่งรถจากฝั่งธนนะมาทำงานที่นี่ จะไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะไม่มีกิน ทนลำบากตรากตำแทบล้มประดาตาย นั่งรถเมล์มา รถเมล์ก็ร้อนเหมือนกับนั่งอยู่บนเตาแก๊ส มาทำงานนะเพื่อนร่วมงานก็ทำตัวเป็นเจ้ากรรมนายเวร อยากจะลาออกวันละสิบหน ชีวิตก็แย่มากๆนี่คือคิดลบ แต่ถ้าคิดบวกนะ อยู่ฝั่งธนนั่งรถมาทำงานที่นี่ โอ้โห ทุกทุกวันฉันได้บำเพ็ญขันติบารมี ในเมืองไทยใครจะโชคดีเท่าฉัน ฉันนั่งรถทุกเช้าทุกเย็น และแต่ละวันฉันได้เจอเพื่อนใหม่ๆบนรถเมล์ตลอดเวลา และนั่งจากฝั่งธนมาถึงที่นี่โอ้โหฉันได้เห็นคนเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ชีวิตเนี่ยมันรื่นรมมาก พอมาทำงานปุ๊บเพื่อนร่วมงานที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของฉันนั้นมีอยู่ทุกตึกเลย การที่เขาอิจฉาเราแสดงว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งจริงๆใช่ไหมไม่งั้นไม่มีใครมาเสียเวลาอิจฉาเราแน่ๆนี่เห็นไหม พอคิดบวกเนี่ยเรื่องเสียเสียหายก็มองให้เป็นบวกได้ แต่คนส่วนใหญ่คิดบวกไม่เป็นติดอยู่ที่การคิดลบ เช่น พระรูปหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลีย ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชา ช่วงที่สร้างวัดป่าใหม่ๆท่านก็ก่อกำแพงวัดเอง ก่อกำแพงเสร็จแล้ว อิฐประมาณพันก้อนนะ มีอิฐสองก้อนที่โผล่ออกมาไม่เป็นแถวไม่เป็นแนวเพราะฝีมือช่างสมัครเล่น อิฐเก้าร้อยเก้าสิบแปดก้อนสวยหมดเลย เวลาแขกมาชมวัดท่านจะพาชมจุดโน้นจะพาชมจุดนี้ แต่พอเดินมาถึงจุดที่อิฐ ไม่สวยท่านจะรีบๆเดินก้าวเท้าฉับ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  ไม่อยากให้ใครรู้ และเป็นอย่างนี้มาตลอด ท่านรู้สึกขายหน้า อยู่มาวันหนึ่งมีสถาปนิกคนหนึ่งมาเยี่ยมวัด สถาปนิกคนนี้ก็เดินมาชมโน่นชมนี่แล้วก็มาชมกำแพง สถาปนิกก็บอกว่าหลวงพ่อ กำแพงที่นี่ใครก่อนะมันสวยจัง หลวงพ่อบอกไม่สวย แต่ผมว่าสวยนะครับหลวงพ่อไม่สวยหรอกโยม ที่อื่นสวยกว่านี้เยอะจูงแขนโยมเดินไหน โยมเห็นท่านลุกลี้ลุกลนก็เลยมองดูที่กำแพงเห็นอิฐสองก้อนโผล่แซมออกมา สถาปนิกก็ชี้หลวงพ่อ นี่อิฐสองก้อนนี้โผล่มาได้ยังไงเนี่ย หลวงพ่อหน้าชาเลยเพราะรู้สึกละอายแต่สถาปนิกมองอีกมุมหนึ่งนะ สถาปนิกมองว่าหลวงพ่อ วิเศษเลยอ่ะ อิฐสองก้อนนี้โผล่ออกมาเป็นปริศนาธรรมใช่ไหม ว่าชีวิตคนเราประกอบด้วยกายกับจิต สุดยอดไอเดีย เท่านั้นเองนะหลวงพ่อยิ้ม ใครก่อกำแพงนี้หลวงพ่ออาตมาเอง เห็นไหม ตอนแรกมองโลกในแง่ลบเดินหนีกำแพงแห่งนั้นตลอดเวลาเห็นไหม อิฐสวยๆเก้าร้อยเก้าสิบแปดก้อนท่านมองไม่เห็นความดี ท่านเอาสองมาลบเก้าร้อยเก้าสิบแปดอ่ะ คนคิดลบ มองสิ่งที่ดีๆให้เสียหายหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดลบตลอดเวลาสิ่งดีๆในชีวิตของเราจะไม่ผ่านเข้ามานะ อาตมาภาพเคยไปบรรยายในโรงงานอย่างเงี้ยคุณโยมมีบริษัทแห่งหนึ่งมาติดต่อนิมนต์ ประธานบริษัทเลย ซี อี โอ มาเอง นมัสการครับพระอาจารย์ ผมศรัทธาพระอาจารย์มาก อยากนิมนต์พระอาจารย์ไปบรรยายที่บริษัทของเรา บริษัทอยู่ไหนโยม อยู่กรุงเทพครับสำนักงานใหญ่ คนฟังเยอะไหมโยม พันกว่าคนครับ ที่โน่นมีจอโปรเจคเตอร์เจ๋งๆแบบที่นี่ไหม มีครับท่านอาจารย์เครื่องเสียงพร้อมไหมพร้อม ถ้างั้น อาตมายินดีไป อาตมาก็บอกให้เขาเตรียมโปรเจคเตอร์เตรียมเครื่องเสียง แล้วก็คนเป็นพันอาตมายินดีไป พอนิมนต์เสร็จแล้วนะพอปลากินเหยื่อเรียบร้อยนะ ถึงเวลาไปบรรยายจริงๆนะ ให้ฝ่ายบุคคลโทรมาบอกว่า ผู้ใหญ่จะให้ไปเทศที่โรงงานที่